สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
แฮนด์บอลหญิง สิบห้า ปีรอบรองชนะเลิศ ระหว่างสตรีสมุทรปราการ สาธิต มศว.ปทุมวัน กีฬาแฮนด์บอลสตรีสมุทรปราการคัพครั้งที่ สิบสอง ที่สนามกีฬาแฮนด์บอลโรงเรียนสตรีสมุทรปราการ มีการแข่งขันกีฬาแฮนด์บอลอายุไม่เกิน สิบห้า ปีหญิง รอบรองชนะเลิศ ทีมเจ้าภาพสตรีสมุทรปราการ พบกับทีมสาธิต มศว.ปทุมวัน โดยทีมเจ้าภาพอยู่ในชุดเสื้อสีเหลืองกางเกงสีดำ ทีมสาธิต มศว.ปทุมวันอยู่ในชุดเสื้อสีฟ้ากางเกงสีดำ จะบุกจากซ้ายไปขวา ผู้ตัดสินให้สัญญาณนกหวีดเริ่มการแข่งขัน คู่นี้รูปเกมโดยรวมทีมสาธิต มศว.ปทุมวันจะเป็นรองทางด้านทีมเจ้าภาพสตรีสมุทรปราการ ที่มีผู้เล่นที่แข็งแรงและมีความเร็วและคล่องตัวกว่า ชนิดบอลถึงคนถึง จังหวะตัดบอลโต้กลับเร็วๆอาจขึ้นทำประตูตัวต่อตัวกับผู้รักษาประตูของทีมสาธิต มศว.ปทุมวัน ทีมเจ้าภาพจะทำได้ดี โดยผู้รักษาประตูของทีมสาธิต มศว.ปทุมวัน ไม่สามารถป้องกันประตูได้ก่อนวิ่งลงมาตั้งเกมรับ หาจังหวะตัดบอลเร็วถ่ายบอลออกขวาออกซ้ายให้ปีกขึ้นทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งผู้เล่นของทีมสาธิต มศว.ปทุมวัน วิ่งลงมาไม่ทันต้องตัดฟาวล์ก่อนเสียจุดโทษเจ็ดเมตร หมดเวลาการแข่งขัน ผลทีมโรงเรียนสตรีสมุทรปราการ เอาชนะทีมโรงเรียนสาธิต มศว.ปทุมวันไปด้วยสกอร์รวม สิบเจ็ดต่อแปด ผ่านเข้าไปรอชิงชนะเลิศในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกหก
เอาอีเหี้ยไม่ได้
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ครบทุกสีสันของโลกแห่งยานยนต์ เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ Impact เมืองทองธานี
Audio Jungle.